เอ่อใครเข้ามาชมไลฟ์นี้คะ วันนี้เรามาด้วย จะรีวิวแก้วเก็บความเย็นแล้วเก็บกลิ่นด้วย จากแบรนด์ชิวาโก้ ตัวนี้ สิบสาม ออนนะคะ ขนาด สิบสาม ออน เรา unbox กันให้ดูเลยค่ะ อันนี้สั่งมาเองนะ แก้วชิวาโก้เป็นแก้วที่ เก็บความเย็นได้ดี และที่สำคัญอยากอวดค่ะ ตัวนี้เขาเคลือบเซรามิก ใครสนใจอยากได้แก้วน้ำเก็บความเย็นที่จะช่วยให้ คุณดื่มชากาแฟ หรือ น้ำต่างๆได้ที่แบบว่า พื้นผิวเนี่ย พอเคลือบเซรามิกอย่างเงี้ย เราดื่มเรากินเราจะมีความรู้สึกแบบ โอ้มันไม่ใช่สแตนเลสเนาะมันไม่เคยไหมคะ ดื่มน้ำแล้วมีความรู้สึกว่ากลิ่นสแตนเลสมันเข้าจมูก ใครที่เคยเจอปัญหาแบบนั้นนะคะ ลองแก้วใบนี้ค่ะ จากแบรนด์ชิวาโก้ แก้วขนาด สิบสาม ออนค่ะ แก้วที่ตอบโจทย์นะ เป็นฝาเกลียว สามารถยกเทดื่มได้เลย ยกเทดื่มแบบนี้ได้เลย ขนาดกำลังดีค่ะ จะดื่มชากาแฟ นมตัวนี้สามารถ ตอบโจทย์เราได้ มีสายคล้องข้อมือสวยๆแบบนี้เลยค่ะ จากแบรนด์ชิวาโก้นะคะ ใครสนใจ กดที่ลิงก์ที่ทิปปักหมุดไว้ได้เลยค่ะ จากช่องสามเสียงสอนดีนะคะ เนี่ยค่ะ ภายในเคลือบเซรามิกอย่างดี ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบดื่ม ทานชากาแฟร้อนหรือเย็นก็ตามแก้วนี้ใส่ได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ ตัวแก้วเนี่ย ตอนนี้ตัวนี้นะคะเป็น เอ่อสแตนเลส สามศูนย์สี่